นะคะปาไปคูณ 11 340 คูณ 11 โอ้โห 3,400 เหรียญจ้า นี่ ว่ายังไงว่ายังไงนะ เลิศ
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.
สวัสดีค่ะ พบกันกับแรคคูนใส่แว่นกันอย่างเช่นเคยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูและคูณกันด้วยนะ รับกันไปนะคะฤดูหนาวของแจ็คฟอร์ดวันนี้นะ เรามาด้วยทุน 1,500 เหรียญกันไปค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตเรน bet 30 เหรียญกันนะ หมุนกันก่อนเลยไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ ไปไปไปมาดูกันว่าวันนี้นะแจ็คฟอร์ดจะได้ให้และคูณกันเท่าไหร่เอ่ย ปาไปสวย free spin ขอ free spin เข้าหน่อย ขอ free spin เข้าหน่อย ปาบสวยงามคูณ6ไปเลิศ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 วายมาเลิศต่อไป เรามีเครดิตฟรีให้ด้วยนะ เราแจกโค้ดเครดิตฟรีนะคะสำหรับใครที่อยากได้เครดิตฟรีๆไม่ต้องทำกิจกรรมไม่ต้องทำเธอนะ สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะจ๊ะ เงินรางวัลเมกะกันไปนะ บอกเลยว่ามาจากช่องแรคคูณนะคะ เราจะได้เครดิตฟรีกันไปเลย รับกันไปเงินรางวัล super mega win 1,000 เท่าไหร่ 1,000 เท่าไหร่ 1,000 2,000 ต้องมาแล้วรางวัลนี้โอ้โห 2,163 เหรียญ super mega จ้า โอ้ยยา1 นาทีเองเท่านั้นรับไปก่อน 2,000 เพิ่ม bet กันหน่อยสัก 50 เหรียญไปหมุนกันต่อฮะ ยาวไปยาวไปนะ แจ็คฟอร์ดแจ็คฟอร์ดให้ดีมากเลยนะ bet 50 เหรียญเท่านั้นนะคะแห่งค่าย PG ของเรานี่เองนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ไปไปไป free spin free spin ลุ้น free spin กันสักนิดนึง ไม่เข้าโอ้โห โอเคไม่เป็นไรหมุนกันต่อ ไป K มา Y มาสวยเนี่ยแหละนี่แหละ นาทีนี้คือนาทีของแรคคูนะแจ็คฟอร์ดแจ็คฟอร์ดว่ายังไง ไป Y มาสวย K มาต่ออีกคูณ5นะ18ตัวไปแล้วอู้20มา20ไปอู้22มาแล้วคูณ7โอ้โห คูณ8เพื่อนๆ รีบกดรีบตามกันเข้ามาได้เลยตอนนี้ค่าย PG กำลังแตกกำลังแจกกันเลยอุ้ยยังไม่พอยังไม่หมดนะลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยนะคะปาไปคูณ11 340คูณ11 โอ้โห 3,400 เหรียญจ้า นี่ ว่ายังไงว่ายังไงนะ เลิศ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 4,000 3,400 3,740 โอ้โห คิดเลขผิด บ้าบอคอแตกที่สุดอ่ะไม่เป็นไรรับกันไปนะ วันนี้ 6,000 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆรีบกดรีบตามกันเข้ามานะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยค่ะสำหรับวันนี้และคุณลาไปก่อน สวัสดีจ้า
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.